วันนี้ท่านกำลังอยู่กับช่องบ้านน้องมีตังใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับเราก็พาน้องมีตังกับครอบครัวนะครับนี่ครับมาเจอเพื่อนๆมากมายเลยนะครับมาเที่ยว ทะเลชะอำนะครับ ก็มี เยอะแยะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะรู้จักเราหรือเรารู้จักเขาหรือเปล่าครับ เราก็มั่วกันไปได้นะครับมีตังลูก มีตัง น้องมีตังครับ น้องมีตัง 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 น้องมีตังออกมาครับ เร็วไปข้างล่างกันไปลุกไป มีตัง มีตังมาข้างล่างมาเร็ว เขาอยู่ที่ไหนเราไปข้างล่างนู้นนู้นสวยนู้นน่ะนี่นะครับ ดังเนี่ยมาดูลูก ตอนนี้ก็ลมแรงมากนะครับตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้ว ก็เดี๋ยวประมาณสัก6 โมงนะครับนี่ครับคนมาท่องเที่ยวก็มากมายนะครับดูนะครับมีคู่หนุ่มสาวมาสวีทกันก็มีนะครับ นี่ครับคนที่มาเลี้ยงลูกบ้างก็มีนะครับ ลูกก็ยังเล็กอยู่ก็มีนะครับ มาดูนะครับ ใครจะขี่ม้าก็ได้นะครับ ใครจะเล่นน้ำก็ได้นะครับ
ไปเอาหลานมาด้วยเร็ว
มาเร็ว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 มีตังมาเร็ว มาเร็ว ไปไปไป
ตัวเล็กจัดเนี่ย
ไปมีตัง นี่ครับก็มีอาหารการกินเยอะมากนะครับ มีทิวสนนะครับอยู่ตรงทิวสน นี่นะครับ น้องมีตังของเราก็ไม่สนใจใครเลยนะครับเพราะได้ที่ตักทรายแล้วตักอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตักอยู่นั่นแหละ เอาตักทรายนะครับน้องมีตังก็ตักทรายอย่างเดียว